มาดูปัญหาภัยแล้งกันบ้างนะคะ ประชาชนในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งค่ะ หลังฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือน โดยที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทต้องมีการเรียรายเงินเป็นค่าน้ำมันมาสูบน้ำเพื่อกักเก็บไว้เพื่อการอุปโภคบริโภคค่ะ ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทรวมตัวกันขอเครื่องสูบน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามโนรมจำนวนสามเครื่อง พร้อมเรียรายเงินเป็นค่าน้ำมันมาสูบน้ำจากคลองชัยนาทป่าสักเข้าสู่บึงหางแขยงเพื่อกักเก็บสำรองน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และเพาะปลูกพืชในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่คาดว่าสถานการณ์จะยิ่งวิกฤตมากขึ้น ขณะที่ผู้ประกอบการท่าขนส่งสินค้าตามแนวชายแดนไทยพม่า บ้านริมเมย บ้านห้วยม่วง ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ใช้เครื่องสูบทรายจากแม่น้ำเมยขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาน้ำในแม่น้ำเมยเกยตื้นจากปัญหาภัยแล้ง สามารถใช้เรือหางยาวบรรทุกสินค้าไปมาได้ แต่ก็ต้องเพิ่มรอบการส่งสินค้า ทำให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าสูงขึ้นด้านนายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำประชาชนกว่า สองร้อย คนร่วมกันสร้างฝายเก็บกักน้ำที่ลำห้วยกุดไผ่ตอนล่าง บ้านโคกพุทธาตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน โดยจะทำให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ต่อไป ด้านนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากออกสำรวจพื้นที่ประสบภัยแล้ง ตำบลบ้านโพรงตะเข้และตำบลโป่งแดง อำเภอเมือง พบว่าแหล่งน้ำหลายแห่งแห้งขอด มีพื้นที่ต้องเข้าช่วยเหลือแล้ว สาม อำเภอ คืออำเภอเมืองตาก บ้านตาก วังเจ้า และพื้นที่บางส่วนของอำเภอสามเงา ทางจังหวัดได้เร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำน้ำอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้ประชาชน พร้อมเตรียมประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ง